รักกันหน่อยหากยอมเป็นคู่ใจ เอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม่กล้าไฟฟ้าพาบินไปด้วยกันไฟในให้ทุกคืนจะเกาหาให้ทุกวัน อย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเอง
วิทยาศาสตร์มหัศจรรย์แสนศึกษา สร้างปัญญาสร้างรอยยิ้มทุกแห่งหน สร้างความสุขสร้างความคิดให้ทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
กระผมเด็กชายคณิตศรจันอู่พ่อมดหมีภูครับ
ดิฉันเด็กหญิงแพรวาบุญสวัสดิ์มงคลแม่มดแพรวาค่ะ และดิฉันเด็กหญิงชิสาไว้เจริญแม่มดฟางค่ะ
พวกเราอยู่ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สามโรงเรียนชนานุสรณ์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ขอเชิญพบกับการแสดงกลทางวิทยาศาสตร์ Science Show เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญทุกท่านพบกับเมืองแม่มดของเราได้เลยครับ
เอ๊ะเหมือนเมื่อกี้ฟังได้ยินเสียงเพลงนะคะ มันรู้สึกน่ากลัวมากๆเลย แล้วพวกเธอได้ยินไหม
ได้ยินสิก็วันนี้ที่เมืองของเราจัดงาน เดี๋ยวเราจะพาพวกเธอไปชมเอง ซึ่งในงานมีกิจกรรมให้เราชมมากมายเลย
ว้าวว้าวว้าวไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นงั้นไป กันเลยดีกว่าค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงแรกของพวกเราที่มีชื่อว่าเพลิงปริศนา
โอ้ สุดยอดไปเลยค่ะ ว่าแต่เอ๊ะทำไมมือของพี่หมีภูถึงติดไฟได้แล้วก็ดับลงไปได้ มันเป็นเพราะอะไรกันเหรอคะ
เรื่องนี้แพรวารู้แพรวามีคำตอบ
ว้าวเลย
เมื่อสักครู่นี้กะละมังที่อยู่ตรงหน้าของพี่หมีภูมีน้ำมหัศจรรย์อยู่ค่ะ
แล้วน้ำมหัศจรรย์ที่พูดถึงเนี่ยคืออะไรกันเหรอคะพี่แพรวา
ซึ่งมันก็คือน้ำสบู่ผสมกับแก๊สปิโตรเลียมเหลวหรือแก๊สหุงต้มที่เรานำมาประกอบอาหารนั่นเอง
เอ แล้วมันมีคุณสมบัติยังไงล่ะครับ
ซึ่งมีคุณสมบัติติดไฟได้ ดังนั้นฟองอากาศที่อยู่ในมือของพี่หมีภูคือฟองที่เต็มไปด้วยแก๊สปิโตรเลียมเหลวเมื่อเจอกับเปลวไฟจึงเกิดการลุกไหม้และดับลงไปอย่างรวดเร็วยังไงล่ะคะ
แล้วแก๊สปิโตรเลียมเหลวเนี่ยสามารถนำไปใช้ในประโยชน์ในชีวิตประจำวันของคนเราได้ยังไงกันเหรอคะ
แหมแหมแหมก็แก๊สปิโตรเลียมเหลวเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ ซึ่งมันคือแก๊สหุงต้มที่เราใช้ตามครัวเรือน หรืออาจอยู่ในรูปแบบของแก๊สกระป๋องสำหรับนักเดินทางพร้อมกันยังไงล่ะคะ
ว้าวสิบสิบสิบไปเลยค่ะ
ดังนั้นเราขอเชิญผู้กล้าหน้าตาดีมาทดสอบเปลวไฟของเราว่าจะร้อนจริงหรือเปล่า
ร้อนจริงหรือเปล่าขอเชิญผู้กล้าหนึ่งคนค่ะ ส
สวัสดีค่ะ ผู้กล้าชื่ออะไรครับ ชื่อเอิร์ธผู้กล้ามาจากชั้นไหนครับ ผู้กล้าพร้อมไหมครับ ขอเชิญผู้กล้าสวมใส่ถุงมือเพื่อความปลอดภัยกันเลยนะครับ ถ้าหากผู้กล้าพร้อมแล้ว ขอเชิญผู้กล้าใช้มือช้อนฟองได้เลยครับ ถ้างั้นเรามานับถอยหลังไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ร้อนไหมคะ
ขอเชิญผู้กล้าถอดถุงมือและเช็ดมือก่อนเลยนะครับ เชิญผู้กล้าข้างล่างได้เลยครับ พวกเรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆมาให้กับผู้กล้าด้วยนะครับ ขอบคุณผู้กล้ามากๆเลยนะครับ เชิญผู้กล้าประจำที่นั่งของตัวเองได้เลยครับ
เป็นยังไงล่ะ การทดลองของข้า
หากเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้สิ่งที่ต้องปฏิบัติคือ หนึ่ง ตั้งสติ ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ห้ามทำตามเด็ดขาด สอง หากมีสัญญาณกดเตือนไฟ ให้รีบกดทันที เพื่อที่จะให้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นได้รับรู้ด้วย สาม โทรแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือ หนึ่งเก้าเก้า เพื่อมาคุมสถานการณ์เพลิงไหม้ สี่ ห้ามเข้าไปหลบในห้องน้ำหรืออาคารที่มีการปิดทึบ เพราะวัสดุที่เกิดเพลิงไหม้อาจหล่นลงมาทับเราได้ ห้า เรียนรู้การใช้ถังดับเพลิงเบื้องต้น เพื่อใช้ในการดับเพลิง และ หก นำผ้าชุบน้ำมาปิดจมูก หรือคลุมตัว และวิ่งออกจากสถานที่ที่เกิดเพลิงไหม้ให้ไวที่สุดครับ
ทุกคนคะ ซึ่งในปัจจุบันมีเหตุการณ์เพลิงไหม้อยู่เป็นประจำ อย่างเช่น การระเบิดของโรงงาน ไฟไหม้โรงงาน ทำให้เกิดการสูญเสียที่มากมาย แต่หากทุกคนมีความรู้เรื่องการเอาตัวรอด อาจทำให้เกิดการสูญเสียที่น้อยลง และไม่ว่ายังไง พวกเราก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
เอาล่ะต่อไปถึงการทดลองของข้าแล้วสินะและการทดลองของข้ามีชื่อว่าพลังควันวงแหวนพลังควันวงแหว
พลังควันวงแหวน
น ในก่อนที่เราจะไปเริ่มทำการทดลองนะคะ เราเนี่ยจะให้เพื่อนๆสวมใส่ถุงมือเพื่อความปลอดภัยในการจับสารค่ะ
แล้วการทดลองนี้เราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างหรอ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะหนึ่ง ถังค่ะ ที่ปากถังเนี่ยหุ้มด้วยพลาสติกใส และข้างหลังของถังเนี่ยก็จะออกมาเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ สองไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ และสามโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเนี่ยก็ใช้ที่บีทูใส่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไปละลายในถังเราได้เลยค่ะ
ได้เลยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
วันนี้เราใช้ความเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ ต่อมาเราก็จะให้พี่แพรวาใส่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่อยู่ในทิชชู่อย่างนี้ลงไปในถังได้เลยค่ะ
ได้เลยได้เลย
ทุกคนเห็นไหมคะว่าเริ่มมีควันออกมาแล้ว และควันที่ออกมาเนี่ยมันก็เป็นวงแหวนด้วยนะคะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเป็นวงแหวนจริงๆด้วย
เป็นวงแหวนจริงๆด้วย มาค่ะมาค่ะเดี๋ยวฟางจะอธิบายให้ฟัง ซึ่งการที่เราเห็นเป็นวงแหวนนี้นะคะ เกิดจากไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตทำปฏิกิริยาต่อกันทำให้ได้ผลผลิตไหลออกมาเป็นก๊าซอะซิเทนเปอร์แมงกานีสออกไซด์นั่นเองค่ะ และควันสีขาวที่เราเห็นนะคะ คือไอน้ำค่ะ เอะและปฏิกิริยานี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของคนเราได้อย่างไรบ้างคะ ปฏิกิริยานี้นะคะ สามารถนำไปใช้ในการแสดงเวทีต่างๆค่ะ เช่น เวทีหมอลำ เวทีคอนเสิร์ต หรือเวทีอื่นๆค่ะ แล้วทำไมควันที่ออกมามันถึงเป็นวงแหวนกันล่ะคะ ควันที่เราเห็นนะคะคือการที่เราดันลมที่อยู่ข้างในพุ่งออกมาด้วยความเร็วเสียดทานกับลมด้านนอกทำให้เกิดการม้วนตัวเรียกว่า turbulence ค่ะ
Turbulence แปลว่าอะไรหรอ
Turbulence คือการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันและรุนแรงที่เกิดในปัจจัยชั้นบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวฟางจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เช่น การตกหลุมอากาศของเครื่องบิน ลมเฉียงเหนือหรือกระแสลมพาความร้อนทำให้นักบินเนี่ยทำหน้าที่ยากมากยิ่งขึ้น และสายการบินต่างๆเนี่ยหาวิธีป้องกันและรับมือนั่นเองค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะถึงคิวการทดลองของข้าแล้วสินะซึ่งการทดลองของข้ามีชื่อว่าเสิร์ฟน้ำมหัศจรรย์
เสิร์ฟน้ำมหัศจรรย์
ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองนี้ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากตัวเลยเลยซึ่งนั่นก็มีแค่หนึ่งแก้วน้ำซึ่งน้ำที่เราจะใช้เทลงไปในแก้วนี้เราก็จะใช้เป็นน้ำผลไม้นะครับสองอุปกรณ์สำหรับช่วยเสิร์ฟ
อุปกรณ์สำหรับช่วยเสิร์ฟ
อุปกรณ์สำหรับช่วยเสิร์ฟเราจะใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดเจาะรูและมาด้วยเชือกฟางนะครับ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะช่วยเสิร์ฟน้ำหวานแสนอร่อยให้กับทุกท่านแล้วนะครับ
หยุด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 ค่ะ เพลงนี้มันไม่สิ้นเลย เอาเพลงของฟังดีกว่า เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมน้ำที่อยู่ในแก้วถึงไม่หกลงมาเลย และแก้วก็ไม่ตกลงมาด้วย มันเป็นไปได้ยังไงกันเหรอคะ จริงจริงจริงค่ะฟางก็อยากรู้เหมือนกัน
มา มา เดี๋ยวข้าจะอธิบายให้ฟัง ที่น้ำไม่หกลงมา ก็เพราะเกิดจากแรงหนีศูนย์กลางที่กระทำต่อน้ำในทุกๆโมเลกุลทำให้น้ำไปกองกันอยู่ที่ก้นแก้ว น้ำจึงไม่หกลงมายังไงล่ะ
หา แรงหนีศูนย์กลาง
แรงหนีศูนย์กลางหรือแรงเหวี่ยงพยายามดึงวัตถุที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมออกจากจุดศูนย์กลาง ซึ่งแรงนี้คือความเฉื่อยของวัตถุที่พยายามดึงวัตถุที่เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงและต่อต้านการเคลื่อนที่เป็นวงกลม ทีนี้เข้าใจกันหรือยังล่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วปฏิกิริยานี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของคนเราได้อย่างไรบ้างหรอ
อ๋อ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องซักผ้า เครื่องปั๊มน้ำ รวมไปถึงเครื่องเล่นต่างๆในสวนสนุก
อืม แล้วข้อเสียล่ะ มันมีบ้างไหม
ก็มีเหมือนกันนะ อย่างเช่น อุบัติเหตุรถแหกโค้งอันเกิดจากการขับขี่รถด้วยความเร็วสูง เพราะโดยปกติแล้วแรงหนีศูนย์กลางต้องมีค่าน้อยกว่าโมเมนต์ของน้ำมันรถ ถ้าหากโมเมนต์ของแรงหนีศูนย์กลางมาก อันเกิดจากการขับขี่รถด้วยความเร็วสูง ก็จะทำให้เกิดการแหกโค้งแบบนี้ไงล่ะครับ
โอ้ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยช่างดีจริงๆเลยนะคะ สามารถทำให้เราอธิบายทุกๆอย่างได้อย่างมีเหตุผล
และทุกคนก็อย่าลืมนะครับว่า จุดประกายความคิด พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม
สุดท้ายนี้การแสดงของพวกเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ
เต็มอิ่มจุใจจากเนื้อหาจากสาระพวกเรา Science Show โรงเรียนชนะอนุสรณ์ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ